โอเคดีซีนา channel นะครับผมเราก็สู่เกม The Medium ใน part ที่ 7 กันแล้วใช่ไหมใช่มั้งโอเค ก็ ในตอนนี้เราจบในส่วนของ รีสอร์ทแล้วนะครับ คิดว่า น่าจะไม่มีอะไรค้างคาอยู่ข้างในรีสอร์ทแล้ว กำลังจะ move on ไปในจุดต่อไป ก็ตอนนี้ โทมัสครับ โอ้โห เขาวงกตแล้ว น่าจะเขาวงกตที่ นี้หรือเปล่า เราเห็นในภาพนิมิต แต่ตอนนี้ไม่เอ้ยไม่ใช่ดิมันคนละที่กันนี่หว่าแล้วมันบ้านในวัยเด็ก ก็หวังแต่ว่า ชีวิตเราจะง่ายขึ้นนะครับ ต้องมาวิ่งหนีระหกระเหเร่ร่อนเป็นอะไรที่โหดร้ายกับโลกใบนี้เหลือเกินอะไรครับเนี่ย Reclaiming History ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 จะมีการเขาเรียกว่า ซ่อมบำรุงนะครับ ป้อมในสมัยนั้น แล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งให้สาธารณะเข้าไปเยี่ยมชม คาดว่าจะเริ่มงานตอน ปีต่อปีหน้าครับผม แล้วก็สิ้นสุดในปี 1983มันมีไฟ ที่เหลือไม่มีอะไร โอเค อือฮึ โอ้แหลก ถึงที่รัก Have I ever mentioned ฉันเคยพูดถึงคุณเลโควิชลูกสาวของคุณเลโควิชหรือเปล่าเรียนา ตอนนี้วันนี้เธอจะอายุ 16 น่าสงสารจริง ที่ไม่ได้จัดวันเกิดที่ สมควรจะได้รับ เพราะว่าตอนนี้เธอไม่สบายงั้นก็เถอะ เธอทำให้ฉันนึกถึงแอนนาลูกของเรา ก็เดินหน้าแล้วใช่ไหม ฉันอยากจะไปอยู่กับลูกจังเลย แต่ว่าคุณเลโควิชต้องการฉันที่นี่คงต้องอยู่ช่วยแหละ ต้องอยู่ช่วยเขานะนะ เหมือนที่เขาช่วยฉัน นี่ว่า Nature Park สวนนะครับ สวนสาธารณะ สวนธรรมชาติ รุกขชาติ ตอนนี้เราจะไปไหนเรากำลังจะไปที่ไหน เป้าหมายของเราคืออะไร ทางแยกแห่งจิตใจกันนะครับ
It sounded familiar somehow.
มันดูคุ้นๆจังนะ
Something from my early childhood, maybe?
แลที เหมือนกับความทรงจำวัยเด็กนั่นเหรอ
Was it even a place? Or something else entirely?
อาจจะเป็นสถานที่หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ Landscape Trail Rare Tree Exhibit ผมรู้สึกว่าทางซ้ายน่าจะเป็นทางไปเพราะฉะนั้น เสียงอะไรอ่ะ หรือมันอาจจะเป็นทางเขาเรียกว่าวนเหรอ เป็นสองทางแยกออกแล้วก็วนกันมาเจอกันนะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ แล้ว ถ้ามันแค่นี้ ทำมาทำไมวะเนี่ย อะไรเอ่ย รูปอีกแล้ว My dearest ถึงที่รัก มันเริ่มจะยากขึ้นเรื่อยๆที่จะเมินเฉยต่อมันแล้วที่แย่กว่านั้นก็คือ มันเริ่มจะสมเหตุสมผลมากขึ้นเด็กผู้หญิงคนนั้น เด็กผู้หญิงที่น่าสงสารคนนั้น ถูกขังเหมือนกับขังสัตว์เลย เด็กไม่ได้เด็กคนไหนควรจะอยู่แบบนั้น นี่เธอป่วยหนักขนาดนั้นเลยเหรอ คุณเลโควิดบอกว่า มันทำอย่างนี้เพื่อตัวเธอเอง แต่ฉันก็เริ่มคิดแล้วนะ ฉันหวังอยากจะเจอเธออีกสักครั้งรักเธอจัง เรื่องราวมันเริ่ม โอเคน่าจะวนกลับไปทางตรงนั้นแล้ว ก็ เขาหมายถึงเราหรือเปล่า ตอนนี้บอกเลยว่าผมไม่เข้าใจอะไรเลยครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่า แซดเน็ตกับเราเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า แต่ก็รู้เหมือนจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าริชาร์ดน่าจะ ทำอะไรสักอย่างกับแซดเน็ตนะครับผมน่าจะเป็นคนละกรณีกันส่วนเรา น่าจะเป็นเราหรือเปล่าที่ถูกจับขังในกรณีนี้ ที่อยู่กับคุณเลโควิดในตอนนี้นะครับ ที่ถูกขังอาจจะเพราะว่าพลังความสามารถของเรา โอ้ไปไหนเนี่ย อุ้ย
Another one.
มีอีกแล้วเหรอเนี่ย
It looks like it
เหมือน
rotted from the inside.
เน่าจากภายในเลยนะ ความสามารถเหรอความสามารถแบบ ด้านวิญญาณเหรอ เป็นไปได้อยู่นะ โอเคขึ้น อะไรอีกเนี่ย
These animals, they look
นี่อีกตัวหนึ่งครับ สัตว์พวกนี้
used up.
มันดู เหมือน
Like something sucked the life out of them.
มีบางอย่างดูดกลืนชีวิตพวกมันไป โทมัส is that you? ทำไมจอยสั่น โอ้ โอ้หนาว ลมมันแรงครับดึกๆ หมาป่านั่นน่ะ ชี้หายแล้ว
Oh,
โอ้
you scared the shit out of me, little buddy.
ตกอกตกใจหมด หมาธรรมดาครับ คาบอะไรมารองเท้าเหรอ
Yeah.
เย้เชื่อง เยี่ยม
What you got there?
นี่อะไรน่ะ รองเท้าครับ อ้าว แล้วก็ไปแล้ว
Oh, hey! Wait!
เดี๋ยว รอก่อน อ้าว เอารองเท้ามาให้กูแล้วก็ไป The fuck Ventura River Campaign Spot หมาให้เราขึ้นไปข้างบนแล้วเพราะฉะนั้นผมขอมาเช็คด้านนี้กันแป๊บนึง มันมีอะไรไหม
Uh-uh.
โอเค ไม่มีอะไรครับ โอเค เช็คเคลียร์ ติดอะไรวะเนี่ย ดูแล้ว ใจเย็นๆ ดูแล้วกำลังไปอยู่ ครับครับครับ นำไป
So, there I was,
งั้น
following my new best friend,
โอเค มาเดินตามเพื่อนใหม่
hoping he wasn't as lost as I was.
หวังว่าเขาคงไม่ หลงทางเหมือนกับฉันนะ
I remember thinking he could lead me to his owner.
หวังว่าคนจะพาไปหาเจ้าของได้
In a way, I guess he did.
หวังว่าคงจะทำได้นะ นี่เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ นี่มันอะไรเนี่ย
Shaving tools, towels,
มีอุปกรณ์
grease.
ที่โกนหนวดผ้าขนหนู
Everything an elegant Sasquatch needs. What's wrong, buddy? Oh, let's see what we got here.
ดูซิมีอะไร
Yummy.
อาหารหมาครับ
There you go. Eat up, champ.
นี่ไง แล้วไง แค่นี้เหรอ อ้าว
What is it, boy?
อะไรล่ะ
You want to show me something?
ให้ฉันดูอะไรเหรอ ก็ยังไม่มีอะไรนี่หว่า
You catch a scent?
อะไร ได้กลิ่นเหรอ
Hey!
เฮ้ยยา เดินแบบไร้จุดหมายจะจัดเลย
Anyone in there?
มีใครอยู่ข้างในนั้นเหรอ เต็นท์ครับ จุดกลางเต็นท์ มีอาหารหมา
What's wrong, boy?
ที่ยังดูสุดสภาพใหม่อยู่ อะไรเอ่ย
Is someone in there?
มีใครอยู่ในนั้นเหรอ ขอโทษ ผมขอโท
Hello?
ษ ผมหวังว่าจะได้เจอคุณอีก คิดถึงคุณเหลือเกิน ผมอยู่ทำไมกันเนี่ย ผมถึงปล่อยมันออกมา พวกเขาตายกันหมดแล้ว เพราะผม อะไรวะน่ะ แต่ผมก็ยังอยู่ที่นี่ ผมไม่ควรอยู่เลย
Hey.
เฮ้ย
You all right in there?
ข้างในนั้นเป็นไรหรือเปล่า คุณไม่ควรจะอยู่ที่นี่ ผมเห็นคุณ และนั่นหมายความว่า มันก็เห็นคุณเหมือนกัน เปิดไปไม่มีอะไรชัวร์เลยผมว่า เฮ้ย ตุยตกใจเงาตัวเอง
Oh.
อะไรวะน่ะ
Oh, of course.
แน่ล่ะ
What else did you expect, Marianne?
หวังอะไรกันล่ะมาเลน่า อะไรอ่ะ เอ้า ตายแล้วครับ แต่ว่า วิญญาณเห รอ
That's him. After they closed down the resort,
เหมือนที่ตอนที่เขา ติดรีสอร์ทไป
did he just stay behind?
เขาอยู่ต่องั้นเหรอ
What is it, boy?
อะไรล่ะเจ้าหนู
Was he your friend?
เขาเป็นเพื่อนนายเหรอ For Francis สิ่งที่ฉันต้องการคือให้เธอได้เห็นแสงให้เห็นดวงตะวัน ขอโทษด้วย F อ๋อ
He looks
เขาดู
drained,
แห้ง
rotted out from within.
เน่าจาก ภายใน
Just like those animals I saw earlier.
เหมือนกับสัตว์ที่เห็นผ่านมา อะไรอีกอะ
Easy, boy.
ใจเย็นเจ้าหนู
What is it?
อะไรอะ ฆ่าหมานี่ไม่คูลนะครับผมฆ่าหมานี่เป็นอะไรที่รับไม่ได้เลยนะครับในหลายๆความหมาย
No!
เดี๋ยว
Stay!
หยุดก่อน ไปแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้มาละ ไม้คิดว่าไม้ช่วยมึงได้เหรอเพื่อน โอ้ ไม่มีอะไรเหมาะเลย ไม่เจอเลย แต่เธอ น่าจะทนอยู่ได้ใช่ไหมล่ะ พิเศษ เป็นผู้หญิงที่พิเศษมาก
Away from
ถอยไปจากฉันนะ ให้ฉันลองหน่อยสิ
Broken record.
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว วิ่งเองต่อหรือเปล่า โอเค หายละการวิ่งนี่ไม่ใช่ผมไม่ได้เอ็กเปิดด้านนี้เลย โอเคโอเควิ่ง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  โอ้โหถ้าเมื่อกี้ไม่ตัดนะ อย่าวิ่งสิว่า อยู่ให้โง่อะ วิ่ง แม่ชุดสูทของฉัน โอ้วิ่ง โหเสียงแบบ โอ้โอ้โอ้เกือบแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อน ถึง อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ ใครจะอยู่ไอ้โง่เรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ ตามมันไม่ได้ใช่หรือ ไม่
Did I lose it? Is it gone?
หลุดยังนะมันไปหรือยังอะ ไปละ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 ไปล่ำไปเหลือ อะไรเอ่ย โอเค อยู่ที่ไหนวะเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้โหแบบ เก๋กูดมากครับ น่าจะตันนะ ป้อมเหรอ ป้อมที่มันบอกจะบูรณะตอนปี19นั้นปะ เป็นไปได้ครับ ค่อยๆ โอ้ย มาเรียน
What?
นั่น
Who's there?
ใครน่ะ
You promised.
เธอสัญญาแล้ว สัญญาอะไรวะ
No risky stuff, eh?
ว่าจะไม่เสี่ยงไม่ใช่เหรอ พ่อเหรอ
This isn't real.
นี่ไม่จริงเลย
It can't be.
เป็นไปไม่ได้ โอ้โห รอยเท้าลากยาว
Jack?
แจ็คเหรอ เขาไม่น่าจะมาอยู่ในนี้หรือเปล่านะ
Is that?
นั่นมัน โอ้โห
No, it can't be.
เน็กไทครับ เน็กไทที่เราใส่ให้เหรอ มันมาอยู่นี่ได้ไงวะ ฮัลโหล เดี๋ยวก่อนนะ บังเอิญเหรอ ที่นี่ มันหนาว แล้วก็มืด ใช่ครับ ตอนนี้มืดมากในเกม มองอะไรแทบไม่เห็นเลย มาเรียน เธอทำอะไรกับฉันเนี่ย
You're not him. You're not
แกไม่ใช่เขา
him.
แกไม่ใช่เขา แต่เขารู้ชื่อเราด้วยนะ อุ้ย
Where have you sent me?
เธอส่งฉันไปที่ไหนเนี่ย
I've helped you pass on.
ฉันช่วยให้คุณผ่านไปได้นะ อะไร รอยมือครับ
I shouldn't be here.
ฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่ มาริแอน ไม่ใช่ คุณไม่ควร อยู่ที่นี่
It's all your fault.
เป็นความผิดของเธอ
Jack?
It's too late, Marianne.
สายไปแล้ว มาริแอน วาย
It's all over.
อะไรเอ่ย โอ้ รูปภาพ
It all ends.
มันจบลงแล้ว Why do this to me? Why you see me อ่ะ โอ้ขอร้องล่ะ โอ้ย วิ่งอีกแล้วเหรอ มองไม่เห็นทางเลยโว้ย โอ้เดี๋ยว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  โอเค โอ้
This won't hold it for long. Move your ass.
ไม่ทันละน้องน้องโดนจับได้แล้ว คือมันมืดอะผมมองไม่เห็นเลยว่ามันควรจะดันไปทางไหน โอเคโอเคโอเคตั้งสติตั้งสติ โอ้โหไกลจัดจัด
Where have you sent me?
ผมควรจะหนูควรจะส่งพ่อ
I've helped you pass on.
ไปปรโลกแล้วนะ พ่อไม่ควรจะมาอยู่ในที่แบบนี้แล้วนะ
I shouldn't be here, Marianne. It's all your fault.
พ่อจะมาโทษหนูไม่ได้
Jack?
It's too late, Mary.
พ่อจะมาโทษหนูไม่ได้
It's all over.
โอเค
It all
It's all end มันยังไม่จบ ที่สุดชีวิตต้องเริ่มใหม่
In me!
โอ้โอ้
What did you do?
ไปครับ จับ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 
This won't hold it for long. Move your ass.
โอเคโอเคโอเค ที่ตัดเหล็ก ก็ยังใช้งานได้อยู่ รีบหนีก่อนจะไม่มีโอกาสได้หนีครับ ตัดอีกเหรอ เดี๋ยวต้องมีสักจุดหนึ่งอะที่แบบ ที่ตัดเหล็กหักอะไรเงี้ย โอเค ขึ้นมาได้แล้วครับ คุณอยู่ที่ไหน
A generator. Wonder if it still works.
มาทำงานนะไม่ได้หรอกครับ บอกเลย
Of course it doesn't.
แน่นละ
I think it's out of gas.
น้ำมันหมด
Locked down tight. I think there's a lever missing.
ต้องหา สองอย่างครับ หาน้ำมันกับหา เขาเรียกว่าคันโยก น้ำมันอยู่นี่ เยี่ยม นี้ไปได้ปะ ขึ้นได้เหรอ โอเค
Come on, Bolt. Don't fail me now.
โอเคตัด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  โอ เค
Fuck, that was loud.
โอ้เสียงนายที่หายเลย อืมฮึ ข้างในนั้นอะไรเอ่ย โอ้เสียง ทำไมต้องทำเสียงเล่าหรืออย่างนั้นด้วย จะบ้าเหรอ เฮ้ยอะไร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  โอ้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 
I can hear you up there.
จะได้ยินว่าเธออยู่บนนั้นนะ
Why don't you
มันไม่ลงมาข้างล่างล่ะ
Come on?
เร็วเข้า มันต้องสนุกแน่
Your friends are here.
เพื่อนของเธอก็อยู่ที่นี่นะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถ้าตกลงไปอะจบศพไม่สวยแน่ เอาล่ะแล้วทีนี้กูจะลงไปยังไงล่ะทีนี้ โอ้โหน้องเดินตัวเอียงแบบ น้องเดินตรงๆนะ เดินตรงๆค่อยๆเดินไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีใครมากระฉุดกระชากขานั้นแหละ ค่อยๆเดินครับ โอ้เดี๋ยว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  โอ้ยเกือบ โอ้โห เดี๋ยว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 
Play dress up.
ไกลมาก
Dress.
พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหม เมื่อกี้มี
Wear you out.
โอ้เดี๋ยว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 ใกล้มากใกล้มากโอ้ my god โอ้ โอ้ กูควรไปที่ไหน ติด ทำไมขยับผมจะเดินไปแล้วนะ โอเคไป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  โอ้
There.
นั่น
That's my way out.
แหละทางออก
Not with that thing in my way.
แล้วก็ไม่มีอะไรมาขวางด้วย โอ้
Says
แจ็คฝากสวัสดีมาด้วยแหละ
Or was it?
หรือเปล่านะคุณตีนละ ทำไมกัน
Did you send him here?
ถึงส่งมาที่นี่ ทำไมกัน
Must have done something really nasty.
เขาคงต้องทำเรื่องเลวร้ายมากเลยใช่ไหมเนี่ย เขาทำร้ายเธอเหรอ
Bad
เขาเป็นพ่อที่แย่งั้นเหรอ
daddy.
หุบปากนะมึงอะ ประเด็นคือ ยังไม่มีคันโยกเลยนะ อ๋อนี่ไง
At least this could come in handy.
อย่างน้อยนี่ก็น่าจะมีประโยชน์ โอ้เดี๋ยว โอ้ กรีดร้อง
Is that what you're afraid of?
แกกลัวเรื่องนี้เหรอ ฟ้าผ่าเหรอ
I'm almost back at the generator.
อยู่กับที่ generator ได้แล้ว โอเค เอาละ เรียบร้อย โอ้เสียงดังชิหายไววอด โอเค โอเค อย่างน้อยก็กลับมาถึงครับ โอเค
Fits. Okay. The gate's open. Now let's get rid of that fucking thing.
โอเค
Done.
แล้วก็นี่ ดันไป เปิดหน้าดูนะครับ
There you are.
Okay. Still down there. Let's just...
To me.
ผมต้องทำอะไรหรือเปล่านะ
Shut your fucking mouth!
อุปากไปนะ ตุ่ม เรียบร้อย
Yes! Burn, you twisted fucking bitch!
สมน้ำหน้าไอ้หน้าโง่ เรียบร้อยครับ เราเข็น generator เข้าใส่หน้ามันเลยครับ
God, I hope this is over.
โอ้หวังว่าจะจบแล้วนะ โอเค จบก็ดีนะ มันเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจมากเลยครับ แสดงว่าเราต้องเตรียมพบกับสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นสินะ ในการที่ตัวหนึ่งตายไปตัวต่อไปก็ต้องโผล่เข้ามานะครับ นั่นเป็นสัจธรรมของเกมสยองขวัญ โอเค ก็ระดับหนึ่งนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมขอตัด part เพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ part ต่อไป บ๊ายบาย